สวสีน้ำเงินรอสัญญาณโหวต สอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หนึ่ง กกต.โครงสร้างการเมืองยุคปัจจุบันเป็นที่รู้กันว่าอำนาจที่สี่ต่อจากฝ่ายบริหารนิติบัญญัติตุลาการก็คือองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญดูง่ายๆจากตอนนี้แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่การเป็นนายก ส่วนเก้าอี้นายกก็ถูกมองว่าง่อนแง่นเจียนอยู่เจียนไปเสี่ยงต้องพ้นจากตำแหน่งนายกหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยในคดีคลิปเสียงด้วยการให้พ้นจากตำแหน่งนายกหรือการสอบสวนคดีฮั้วการเลือกสวที่กกต.สอบอยู่หากสุดท้ายกกต.มีมติว่าการเลือกสวที่ผ่านมาเป็นไปโดยไม่ชอบมีการเอาผิดสวชุดปัจจุบันจำนวนมากอาจถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน รวมถึงพรรคการเมืองบางพรรคที่เกี่ยวข้องจนส่งคำร้องไปที่ศาลฎีกาที่เมื่อศาลรับคำร้องก็ต้องสั่งให้สวหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำตัดสินออกมาจนทำให้วุฒิสภาอาจอยู่ในสภาพสุญญากาศเป็นหลายเดือนอันนี้แค่ศาลรัฐธรรมนูญและกกต.เท่านั้นและยกมาแค่สองเคสที่ชี้ให้เห็นถึงพลานุภาพขององค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญว่าสามารถชี้เป็นชี้ตายการเมืองไทยได้ด้วยอำนาจที่มีอยู่ในมือจนฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติอาจถึงขั้นล้มทั้งยืนวอดวายราบพนาศูนย์ จึงไม่แปลกที่การสรรหาโหวตเห็นชอบกรรมการองค์กรอิสระตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ละครั้งจะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะหากเกิดขึ้นในช่วงที่การเมืองขับเคี่ยววางแผนช่วงชิงอำนาจและล้มฝ่ายตรงข้ามอย่างเข้มข้น กลไกองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญก็อาจถูกฝ่ายการเมืองใช้เป็นดาบสังหารฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองทำให้ต้องติดตามการประชุมวุฒิสภาสัปดาห์นี้คืออังคารที่ยี่สิบสองกรกฎาคมมีวาระที่น่าสนใจเพราะสวจะลงมติให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองคนและกรรมการการเลือกตั้งหนึ่งคนที่เป็นการประชุมลับ ในส่วนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นการลงมติสองรายชื่อแยกเป็นชื่อแรกอยู่ในสาขาผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยในไทยมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่าห้าปีเพื่อมาแทนศาสตราจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญที่ก็คือศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกสุธรรมเชื้อประกอบกิจอาจารย์คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่ผ่านการคัดเลือกจากกรรมการสรรหาที่ลงมติสองรอบและอีกคนหนึ่งคือสราวุธทรงศิวิไลอดีตอธิบดีกรมขนส่งทางรางและอดีตอธิบดีกรมทางหลวงที่ผ่านการคัดเลือกในสาขารับหรือเคยรับราชการในตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีหรือหัวหน้าส่วนราชการที่เทียบเท่าไม่น้อยกว่าห้าปีเพื่อมาแทนปัญญาอุชาชนโดยชื่อนี้กรรมการสรรหาโหวตสามรอบสำหรับสราวุธเป็นชื่อที่ถูกจับตามองไม่น้อยเพราะสมัยยังรับราชการอยู่กระทรวงคมนาคมขยับจากผอ.สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกระทรวงคมนาคมมารับตำแหน่งอธิบดีกรมการขนส่งทางรางเมื่อมิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง โดยอยู่ในตำแหน่งเพียงแค่สี่เดือน คือถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ผงาดขึ้นเป็นอธิบดีกรมทางหลวงที่เป็นกรมใหญ่ของกระทรวงคมนาคมโดยขึ้นมาแทนอานนท์เหลืองบริบูรณ์ที่ถูกจับไปแขวนเป็นรองปลัดคมนาคมซึ่งพบว่าสราวุธอยู่ในตำแหน่งอธิบดีกรมทางหลวงยาวนานถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งช่วงที่เป็นอธิบดีกรมขนส่งทางรางอธิบดีกรมทางหลวงเป็นช่วงที่ศักดิ์สยามชิดชอบอดีตเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยน้องชายเนวินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจึงไม่แปลกที่หลังจากสราวุธถูกเสนอชื่อเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสภาสูงก็วิจารณ์กันขรมว่าชื่อนี้สวโหวตผ่านฉลุยแน่เพราะกลุ่มสวสีน้ำเงินที่คุมเสียงข้างมากในวุฒิสภาเป็นที่รู้กันแนบแน่นกับบ้านใหญ่บุรีรัมย์และบิ๊กการเมืองซอยรางน้ำจึงไม่แปลกที่จะโหวตให้เข้ามาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ขณะที่ศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกสุธรรมพบว่าโปรไฟล์การศึกษาและการทำงานถือว่าโดดเด่นเคยเป็นอาจารย์สอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐหลายปีเป็นอดีตผอ.องค์การคลังสินค้ากระทรวงพาณิชย์ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ที่น่าสนใจคือในใบสมัครที่ศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกสุธรรมยื่นตอนสมัครรับงานสรรหาพบว่าเขียนในช่องประวัติการเป็นกรรมการที่ปรึกษาหรือผู้ทรงคุณวุฒิในตำแหน่งหนึ่งว่าคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันวันที่ยื่นใบสมัครรวมหนึ่งปีหกเดือนในสังกัดหน่วยงานกระทรวงยุติธรรมและยังเป็นที่ปรึกษาในคณะทำงานกำหนดนโยบายเพื่อยกระดับและขับเคลื่อนภารกิจกรมสอบสวนคดีพิเศษอีกด้วยที่มันสนใจก็เพราะว่ารัฐมนตรียุติธรรมไม่ใช่ใครที่ไหนก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องคู่แค้นฝังหุ่นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบของกลุ่มสวสีน้ำเงินหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนที่ถูกอนุกกตและ ดี เอส ไอ ไล่บี้อยู่จนตอนนี้เป็นคู่กรณีกันด้วยเพราะสวสายสีน้ำเงินยื่นคำร้องถอดถอนพันตำรวจเอกทวีออกจากตำแหน่งต่อศาลรัฐธรรมนูญพร้อมกับภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกด้วยข้อหาแทรกแซง ดี เอส ไอ ในการสอบสวนคดีหัวสวรวมถึงยังยื่นเอาผิดภูมิธรรมพันตำรวจเอกทวีและพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดี ดี เอส ไอ ต่อคณะกรรมการปปช เท่ากับว่าพันตำรวจเอกทวีจึงเป็นคู่กรณีอยู่กับกลุ่มสวโดยเฉพาะสวสีน้ำเงินโดยตรงจึงต้องดูกันว่าในการประชุมลับก่อนโหวตจะมีสวสีน้ำเงินซักถามกรรมาธิการสอบประวัติของวุฒิสภาถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างร้อยตำรวจเอกสุธรรมกับพันตำรวจเอกทวีอย่างไรหรือไม่และหากติดใจในเรื่องนี้จะส่งผลต่อการโหวตของสวหรือไม่แต่หากสวไม่ติดใจเพราะเห็นว่าเป็นการช่วยงานด้านวิชาการเพื่อปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่ทีมงานการเมืองสวสีน้ำเงินก็อาจจะโหวตเห็นชอบให้ก็ได้ นอกจากนี้ในวันเดียวกันสวต้องโหวตว่าจะให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบต่อนรงค์ กลั่นวารินผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาให้เข้าเป็นกกตคนใหม่ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะชื่อนี้ไม่ธรรมดาเนื่องจากได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาที่มีผู้พิพากษาศาลฎีกาหนึ่งร้อยเก้าสิบคนตั้งแต่ประธานศาลฎีกาลงมาเข้าประชุมโหวตส่งชื่อมาให้วุฒิสภา หากชื่อนี้ซึ่งได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาถูกตีตก มองดูแล้วคงไม่เป็นผลดีกับสวสีน้ำเงินและคนที่สั่งให้สวสีน้ำเงินโหวตคว่ำลือเช่นกันว่ากลุ่มสวสีน้ำเงินอาจหารือกันภายในและรอสัญญาณการเมืองบางอย่างจากผู้มากบารมีที่สวสีน้ำเงินเกรงใจถึงจะมีความชัดเจนว่าจะลงมติผ่านทั้งสามชื่อหรือบางชื่ออาจไม่ผ่านที่คาดว่าจะมีความชัดเจนในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมก่อนการโหวตในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมสำหรับคดีสำคัญสำคัญที่อยู่ในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญที่อาจทันให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใหม่สองคนหรืออาจแค่คนเดียวหากผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาเข้าไปร่วมวินิจฉัยก็เช่นคดีถอดถอนแพทองธารคดีสวยื่นถอดถอนภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวีเป็นต้น